สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เต ตะวันตอบแฟนคลับทำไมไม่อยากเป็นนายกถ้าทำหน้าที่ได้ไม่ดีอย่าไปเสนอหน้าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่คอยติดตามสถานการณ์บ้านเมืองในประเทศอยู่ตลอดสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตมากความสามารถอย่างเต ตะวัน วิหกรัตน์ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากและหากใครติดตามช่องทางโซเชียลของเขาจะพบว่าเขาออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองบ่อยครั้งล่าสุดมีแฟนคลับอยากให้หนุ่มเตเป็นนายกโดยบอกว่าหนูอยากให้พี่เตเป็นนายกพี่เตมี plan จะเป็นสสไหมซึ่งเต ตะวันก็ได้ตอบว่าไม่เลยครับเพราะพี่รู้ตัวเองดีว่าเราทำอะไรได้หรือไม่ได้หน้าที่ที่ถ้าเราทำได้ไม่ดีแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อคนหมู่มากเราก็อย่าเสนอหน้าไปทำทำเอาแฟนคลับรีทวิตกันแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียวทั้งยังคอมเมนต์ถล่มทลายอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ